One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกินกับบุ้ง นี่เลย ไก่อบปี๊บนี่ปี๊บเห็นปี๊บไหม
อืม
อืม
นี่เอานี้ก็ได้ถ้ามันนั่นเลยเออหมักตรงนี้ก็ได้
มากกว่า
อันนี้คืออานางนะคะ อานางเป็นอาพี่เตี้ยที่ยโสธรนะจ๊ะ นี่มีอะไรบ้างคะนั้นน่ะ
สามเกอร์สามเกอร์ สามเกอร์
ไม่เอาน้ำมันทาเหรอ น้ำมันพืช เพราะว่ามันจะนุ่มเลย แล้วก็ใส่นี้เหรอ
น้ำมันหอย
เออน้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันพืชนี่แหละเขาบอก
น้ำมันหอยนุ่ม
ไม่ได้เอามาดิ มีแต่ไม่มี
เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะครับ รสดีอย่างเดียว พอ
ไม่เค็มให้มันรู้ไป แท็กซี่เทไหน ย่างปู ย่างปูนาแล้วก็ทอดกุ้ง ไม่มีอาย
ใครเขาปิดอ่ะ สูตรไหนไม่รู้นะจ๊ะนี่ เอาใส่ข้างในนะใส่ข้างในด้วย อยู่บนรถนะ
เดี๋ยวนี้
นี่นะทุกคนไก่เขาเชือดให้เลยนะ
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ ว่าจะทำยังไงให้มันสุก ไปจ้า
ใช่เรากำลังจะสุกนะ เนาะ
ค่ะ ตอนนี้พี่เตี้ยกำลังเตรียมสถานที่ทำ ไก่อบปี๊บ นี่ อานางเป็นคนหาฟางมาให้นะจ๊ะ กว่าจะได้กินเนาะ โอ้
เฮ้ย กูไปร้อน
ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่นะ
ใส่ไปใส่ไปเดี๋ยวมันก็ จะร้อนระอุอยู่ตรงนี้
อืม
ใส่ไป
ใส่เลยเอาเอาเอา
ต้องแกรอ
มือไม้อ่อนไปหมด โอ้แล้วลม
ไม่แกะออกไม่ใส่
ลมแรงด้วย
ต้องใส่เป็นมัดให้ไม่ต้องไม่ต้องออกจากมัดอ่ะ มันจะได้อยู่ในมัดอยู่แค่ตรงนั้นไง เออ
ร้อนไหมน่ะ
ลองลองที่ใส่ดู
ใครรู้วิธีการทำก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะคะ อันนี้คือการทำครั้งแรกของเรา
ดูว่าจะกินได้หรือไม่ได้
อ่าเรามาดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่า เราต้องใส่ให้มันอยู่บนปี๊บเว้ยแล้วมันก็จะร้อนอยู่อย่างนั้นน่ะ เอามาฝั่งนี้บ้าง
ข้างบนน่ะเหรอ แบบไหน
ฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายไม่ค่อยมีเลยไปแต่ฝั่งนู้นอย่างเดียวเลย อ่าฮะนั่นแหละงาน
นี่ครับมันจะมี เรามาดูกันนะคะทุกคนจะได้กินหรือไม่ได้กินครับ ว่าจะสุกหรือเปล่า <laughs> อ้าวหัวเราะ
เคยอบป่ะ ฮะ เคยอบป่ะ
ครั้งแรก
ไม่เคยอบเหมือนกัน
อ้าว
ครั้งแรกทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ ครั้งแรกเดี๋ยวมันก็จะมีครั้งต่อๆไป
เอากล้องมา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
บอกให้ค่อยใส่ไม่ใช่ ดูว่าจะเป็นตอตะโกหรือเปล่า เคยอบเลยนี่ตะลีเคยอบมั้ง เออแต่ตอนเด็กๆจำไม่ได้ละ ไม่เคยอบเลยอ่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนเลย อืม เอาน้ำไปเอามาอีกอะเอาน้ำพอแล้ว พอแล้ว
อันนี้ก็น่าจะร้อนพออยู่ ข้างในมีแต่ไฟอ่ะ พอแล้ว พอแล้วนะ ไม่อบอยู่ ไม่ได้แบบไหน พอแล้วนะตรงนี้มันก็มีไฟอยู่แต่ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีก็มีอยู่ก็ใส่ไว้แล้วก็ไปอยู่นู่นแล้วก็ใส่ไว้ไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไหม้ตาตะโกหมดอืมก็ไฟมันไป ข้างในมันมีไฟอยู่ไฟแดงๆอยู่มันจะดับแล้วเราก็ไม่ได้เฝ้ามันจะไหม้ด้วย ใช้นานขนาดไหนเอาใส่อีกไหม ห้านาทีสองพันหมด เอาใส่อีกไหมมาดูเลยนะเอาใส่อีกไหมไม่หอม มันไม่สุกอีก มีไฟอยู่ข้างในแดงๆอยู่ด้วย นี่หอมนี้ ไฟยังเต็มไหม ไม่ไหมไหนมั้ง
ยุบแล้ว ไปยุบแล้วไป เดี๋ยวกินมา
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีเรามาดูกันนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะแต่เรามาลองเปิดดูกัน อืม โอ้
เอ้ย
ไก่เกี้ยว
Everybody shake it, baby.
ไม่เลย ใส่เยอะไปไฟอ่ะ
สุมทีเดียวไงก็สุมทีเดียวแหละสุมทีเดียวจับเวลาเลย
Everybody shake it, baby.
ห้านาที เดี๋ยวเอาไก่ขาวมาทำเป็นไก่ขาวเสร็จเลย ไก่อย่างนี้ไก่อย่างนี้ไก่
ไก่ไหม้ เราไปดูตอนกินว่ามันจะกินได้หรือเปล่า ไม่น่ากินได้นะ
ใช่ เรียบร้อยนะครับ ไก่อบปี๊บเรียบร้อยเลย แหลกไม่ไล่
ลองชิมลองชิม
เอ๊ะแต่ได้อยู่นะเนี่ย
ได้อยู่เหมือนกินมาเอาตรงนั้น
ได้อยู่แปลว่า
ให้อยู่แบบว่า แปลว่า
แปลว่ากินได้อยู่
เออ เออ
ตรงนี้ยังไงเนี่ย
ได้อยู่แปลว่า อุ้ย
รถนะถ้าไฟไฟมันแรง อร่อย
อืม
เป็นไงคะไหนขอดูชัดๆหน่อยเอาขึ้นมาให้ดูชัดๆหน่อย
อืมอย่างนั้นน่ะ
จะเหม็นไหม้นิด
สีแดง คือออกคน
ๆอืม
อืม อืม ว่าไปไปน้ำเลย ยาว
อืม
เราถึงใบนั่นบอก ใบย้อ
สรุปว่า
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แบบว่า
ไม่ได้
อืม
น้ำจิ้มไม่ต้อง
อืม
ผมจืดอยู่แล้ว
อันจืด ปิดคลิปหน่อยค่ะ
พอครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกินกับบุ้งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย